สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่ใช้ Realme นะ แล้วเวอร์ชัน Android ยังเป็น 10 อยู่นะ ข้อความจากทาง Realme นะครับผม ก็คือจากระบบโรงงานของเขานะ ว่าโทรศัพท์ผมได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์จาก Android เวอร์ชัน Android ของผมเนี่ยคือ 10 เขาจะปรับให้เป็น 11 นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับคือ Realme XT นะครับผม XT เรามาดูกันว่าระหว่าง Android 10 ถ้าผมอัพเป็นเวอร์ชัน Android 11 เนี่ยแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ซึ่งเขาก็ได้ระบุมานะครับว่าเขาจะเพิ่มอะไรให้กับโทรศัพท์เราบ้างนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูกันนะครับ ผมก็ขอทุกคนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับผม ป่าเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าไอการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยมันมาได้ยังไงนะครับ เขาจะมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มานะ แล้วผมก็รีบทำคลิปทันทีเลยนะครับผม หรือมาแล้วทุกคนไม่ได้สังเกตนะครับผม ก็เข้ามาที่การตั้งค่านะ เขาจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะ เลื่อนลงมาเลื่อนหน้าจอลงมานะ เขาจะอยู่ตรงนี้การอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ป่ะเรากดเข้าไปดูเขาจะมีอะไรปรับเปลี่ยนให้เราบ้างนี่เข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีเวอร์ชันใหม่พร้อมใช้งาน Android 11 เห็นไหมครับผม ข้อเสนอแนะนะครับ เขาก็จะบอกว่า Realme UI เวอร์ชันใหม่พร้อมใช้งานแล้วอัปเกรดทันทีเพื่อทดลองใช้คุณสมบัติฟีเจอร์ใหม่ใหม่ระบบของคุณจะอัปเกรดเป็น Realme UI 2.0 และ Android 11 นะครับ โอ้ว้าว ที่เรียนรู้เพิ่มเติมครับว่าเขาจะทำการเปลี่ยนแปลงอะไรของเราบ้าง อันแรกครับเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งนี้ ระบบของคุณจะอัปเกรด Realme UI 2.0 และ Android 11 การออกแบบที่ไม่มีที่สิ้นสุดมอบประสบการณ์ส่วนตัวที่มีประสิทธิภาพและไร้รอยต่อนะครับ บันทึกการอัปเดตนี่ดูว่าเขาจะอัปเดตอะไรนะครับ เรามาดูกันก็คือการเปลี่ยนแปลงในระบบของคุณนะครับ ปรับเปลี่ยน interface ผู้ใช้ในแบบของคุณเขาก็จะมี choice นะครับเขาก็จะมี choice ว่าอย่างแรกนะครับ คุณสามารถสร้างภาพพื้นหลังเองได้โดยการเลือกสีจากรูปภาพของคุณอย่างที่2นะครับคือรับรองการใช้งานไอคอนสำหรับแอปของบุคคลที่สามารถรับรองการใช้งานไอคอนสำหรับแอปของบุคคลที่ 3 บนหน้าจอหลักอันนี้ผมก็งงอยู่นะผมก็งงอยู่เพราะว่าผมเป็น Android 10 เองนะครับอย่างที่3นะครับมีโหมดกลางคืนให้เลือกใช้ 3 แบบคือแบบเพิ่มประสิทธิภาพหรือแบบกลางและแบบนวลตา สามารถปรับภาพพื้นหลังและไอคอนในโหมดกลางคืนและสามารถปรับความคมชัดของสีบนหน้าจอได้โดยอัตโนมัติตามแสงในสภาพแวดล้อม อันนี้คือการปรับเปลี่ยนในแบบของคุณนะครับ มาถึงนี้ครับประสิทธิภาพสูงนะครับผมก็จะมีอยู่2ข้อนะครับ ก็คือข้อแรกก็คือ คุณสามารถลากข้อความรูปภาพหรือไฟล์ออกจากหน้าต่างแบบลอย หรือจากแอปหนึ่งไปยังแอปหนึ่งได้โดยโหมดหน้าจอแบ่งส่วน อย่างที่ 2 เพิ่มประสิทธิภาพหน้าการแก้ไขของแถบด้านข้างอัจฉริยะ อ๋อนี่เหรอ อันนี้คือเพิ่มเหรอครับ ระบบจะแสดง 2 แถบ และคุณสามารถกำหนดลำดับของรายการเองได้ อ๋อเขาจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแถบเหรอครับ มาถึงนะครับ อันนี้ระบบนะครับ ข้อแรกคือเพิ่มโทนเสียง นี่เพิ่มโทนเสียงนะครับ ระบบจะเชื่อมโยงโทนเสียงแจ้งเตือนที่เรียงต่อกันเพื่อสร้างขึ้นเป็นทำนองเพลงเดียวกัน แล้วก็ข้อ2นะครับคือเพิ่มภาพเคลื่อนไหวในสภาพอากาศเพื่อให้ประสบการณ์การใช้งานมีความน่าสนใจมากขึ้น โอ้โห อย่างที่3ครับเพิ่มประสิทธิภาพลูกเล่นการสั่นสำหรับป้อนข้อความและการเล่นเกมนี่ อย่างที่4เพิ่มประสิทธิภาพปรับความสว่างอัตโนมัติอ๋อมาถึงข้อต่อไปนะครับผมก็คือตัวเรียกใช้งานอยู่2ข้อนะครับผมก็คือข้อที่1คุณสามารถลบโฟลเดอร์หรือรวมโฟลเดอร์เข้าด้วยกัน เพิ่มตัวกรองสำหรับโหมดวาดภาพตอนนี้คุณสามารถกรองแอปด้วยตัวอักษรเวลาที่ตั้งหรือความถี่ในการใช้งานเพื่อค้นหาแอปได้เร็วขึ้นโอ้โหต่อมานะครับความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวเนี่ยเขาจะเพิ่มอยู่4อย่างนะในโหมดฟังก์ชันความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวก็คือข้อแรกนะครับตอนนี้คุณสามารถเปิดหรือปิดการล็อกแอปได้ในการตั้งค่าด่วนเพิ่มข้อความแจ้งแบตเตอรี่ต่ำเมื่อแบตเตอรี่โทรศัพท์ของคุณเหลือต่ำกว่า 15% คุณสามารถส่งข้อความเพื่อแชร์ตำแหน่งที่ตั้งของคุณกับบุคคลที่ต้องการได้อ๋อต่อมานะครับฟังก์ชัน SOS มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นว้าวข้อมูลในกรณีฉุกเฉินคุณสามารถแสดงข้อมูลส่วนตัวในกรณีฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วต่อหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินข้อมูลนี้สามารถแสดงได้แม้ว่าหน้าจอโทรศัพท์จะล็อกอยู่ก็ตามอ๋อต่อมาครับเพิ่มประสิทธิภาพตัวจัดการสิทธิ์คุณสามารถเลือกอนุญาตเพียงครั้งเดียวสำหรับสิทธิการเข้าถึงข้อมูลที่ละเอียดอ่อนเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของคุณมากขึ้นมาถึงไอ้ที่ผมอยากรู้มากๆเลยก็คือเกมนะครับผมฟังก์ชันของเกมเพิ่มประสิทธิภาพอยู่2อย่างนะครับเพิ่มโหมดเสมือนจริงเพิ่มโหมดเสมือนจริงที่ลดสิ่งรบกวนขณะเล่นเกมเพื่อให้คุณมีสมาธิอย่างต่อเนื่องอย่างที่2ครับคุณสามารถเปลี่ยนวิธีการเรียกใช้ผู้ช่วยเกมได้มาถึงฟังก์ชันการสื่อสารนะครับก็คือเพิ่มอยู่1อย่างก็คือคุณสามารถแชร์ hotspot ส่วนบุคคลถึงผู้อื่นผ่านรหัส QR อ๋อมาถึงฟังก์ชันรูปภาพนะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพฟีเจอร์การแก้ไขรูปภาพด้วยอัลกอริทึมที่อัปเกรดและเพิ่มเอฟเฟกต์และฟิลเตอร์อันนี้คือฟังก์ชันของโหมดรูปภาพนะครับผมมาถึงฟังก์ชันระบบ Cloud High Tap เลยอะไรเนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกถ้าใครอ่านออกก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้จริงๆในฟังก์ชันของระบบคลาวด์เนี่ยเขาก็จะเพิ่มอยู่2อย่างนะครับก็คืออย่างแรกนะครับก็คือคุณสามารถรับรองรูปภาพเอกสารการตั้งค่าระบบข้อมูล WeChat และข้อมูลอื่นๆและสามารถย้ายข้อมูลไปยังโทรศัพท์เครื่องใหม่ได้อย่างง่ายดายโอ้โหอย่างที่2ครับก็คือคุณสามารถเลือกประเภทของข้อมูลที่ต้องการสำรองและกู้คืนได้ ต่อมาครับคือกล้องนะครับผมฟังก์ชันกล้องเขาจะเพิ่มอยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเพิ่มทางลัดเพื่อแชร์และแก้ไขรูปภาพหรือวิดีโอได้ทันทีหลังถ่ายเสร็จ อย่างที่ 2 ครับคือเพิ่มฟีเจอร์การซูมที่เชื่องช้าและทำให้การซูมมีความลื่นไหลมากขึ้นในระหว่างการถ่ายวิดีโอ นะครับ อย่างที่ 3 เพิ่มฟีเจอร์ระดับและกรีดเพื่อช่วยให้คุณจัดองค์ประกอบวิดีโอ ต่อมานะครับคือฟังก์ชัน Realme Lab นะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มฟังก์ชันอะไรเนี่ย Sleep เพื่อช่วยในการหลับใช่ไหมเนี่ย ถ้าผมอ่านผิดอ่านถูก ผมอ่านได้แต่อันแรก Sleep ที่ช่วยให้คุณกำหนดเวลาพักผ่อนและรักษาเวลาการนอนหลับของคุณอันนี้คือเป็นฟังก์ชันในการนอนหลับนะครับ เขาจะเพิ่มเข้ามา สุดท้ายครับฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษนะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มอยู่อย่างเดียวนะครับ คือเพิ่มการขยายเสียงคุณสามารถขยายเสียงเบาที่แฝงอยู่ในสภาพแวดล้อมและลดเสียงที่ดังขณะที่กำลังสวมใส่สวมหูฟังนะครับ โอ้ยก็เป็นอะไรที่ดีจัดเลยนะครับผมพูดตรงๆ Android 11 นะ ก็ผมก็จะทำการอัปเกรดตอนนี้เลยนะครับผม ซึ่งมันอาจจะถูกตัดในการบันทึกหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ผมอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการอัปเดตเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมนะครับ ผมจะกดอัปเกรดแล้วนะผมจะนะครับผมตรวจสอบความถูกต้องแล้วนะครับ ก็อัปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ระบบเขากำลังเซตอยู่นะ ก็คือเขากำลังเพิ่มประสิทธิภาพระบบนะครับผม กรุณารอสักครู่นะ ก็มันเปลี่ยนอะไรไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่การตั้งค่า มันจะมีโหมดอันนี้ขึ้นมาอีกแล้วไหมครับ โหมดอันนี้ครับ ตรงนี้ปรับเปลี่ยนในแบบของคุณนะครับ ก็คือมันจะเป็นยังไงเนี่ยเขาจะถามว่าให้อนุญาตให้เข้าถึงไหมเฮ้ยมันโคตรเท่อะก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยนะครับผม แบบขนาดตัวอักษรแถบรายการการแจ้งเตือนนะครับ สีหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนปกติแล้วมันจะมาตามธีมใช่ไหม แต่อันนี้เราสามารถลักษณะไอคอนเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อนนะครับ แล้วผมจะมาแนะนำให้ทุกคนดูนะครับผมในเวอร์ชันนี้นะ แต่ที่แน่ๆมันเปลี่ยนเขาได้เปลี่ยนไปเยอะมาก ผมพูดตรงๆเยอะมาก ก็คือผมเปิดมาดูเนี่ยก็คือในความการลื่นไหลของเขาเนี่ยดูดีนะครับดูดีกว่า ก็คือเขาเพิ่มฟังก์ชันนี้มาใหม่นะครับ เพิ่มฟังก์ชันนี้มาใหม่และรหัสผ่านนะครับผม biometric เห็นไหมเขาเพิ่มขึ้นมาแล้วมีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมตอนนี้เขากำลังอัพนะครับประสิทธิภาพให้อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จดีนะ เขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับนะแล้วก็ไอแถบข้างนี้ที่ผมเห็นเมื่อกี้ไม่มีนะครับผมแปลหน้าจอคำว่าแปลหน้าจอเนี่ยไม่มีนะครับก็ถ้าใครได้รับการแจ้งเตือนจากทางระบบของ Realme นะครับผมจากใครที่เป็น Android 10 เนี่ยให้ปรับมาเป็น 11 นะครับ ถ้าใครได้รับแล้วก็รีบไปอัพเลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่านะครับหลังจากที่ผมเป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับผมมาเป็นเวอร์ชัน11 ผมมาแนะนำว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยที่ทาง Realme เขาจะเพิ่มฟังก์ชัน หรือว่าเพิ่มความสามารถประสิทธิภาพอะไรเนี่ยผมจะมานำเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขากำลังอัปเดตระบบของผมอยู่นะครับผมจะมาทำคลิปอีกทีต่อเมื่อเขาอัพระบบเสร็จแล้วผมไปศึกษามาดีๆก่อนแล้วผมจะมานำเสนอนะครับว่า Android 11 เขาปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะและเขาเพิ่มประสิทธิภาพอะไรกับโทรศัพท์เราบ้างนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับอย่าลืมไปอัปเดตเป็นเวอร์ชัน11 นะครับถ้าใครยังไม่ได้อัพนะหรือว่าของใครยังระบบยังไม่ส่งอะไรมาก็รอต่อไปนะครับเดี๋ยวเขาก็ส่งมาเองนะก็คลิปนี้ผมต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ